สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Fazbear Entertainment Storage หรือว่า Five Nights at Freddy Fan Game อีกเช่นเคยผมนะ แล้วก็เล่นมาแล้ว ห้า คืนนะผมนะ ตอนนี้ก็จะมาเข้าสู่คืนที่ หก ซึ่งก็น่าจะเป็นคืนสุดท้ายของแฟนเกมนี้กันแล้วผมนะ ก็มาดูซิว่าจะมีอะไรรออยู่ผมนะ โอเคมา มันจะยากกว่าเดิมแค่ไหนผมนะ แต่ผมว่าผมน่าจะโอเคแหละ หลังจากที่ผ่านอันนั้นมาได้ ผมเริ่มจะมีกลยุทธ์ที่ดี อ้าว มันบอกไม่ไม่โทรไม่ใช่เหรอ ก็ไม่เป็นไร ว่าไหม เดี๋ยวนะพวกเอง เละหมดเลยดิพวกหุ่น โอ้ชิต โอ้โอ้ what เออ คืนที่หกมีตัวใหม่เลยผมนะ ไอ้สองนี้มาจากไหนเนี่ย มันหายไปแล้ว <gasps> What the fuck <laughs> ไวเกิน กูจะนั่งฟังมันพูดแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะเสียงขาดหายหาย ถ้ามันเห็นคุณให้มันผ่านไป คืออะไรอ่ะ ยังงงอยู่เลยกำลังตกใจกับหุ่นแม่งพัง เออ มาอีกทีแม่งฆ่าเลยผมนะ โอเคมีสองตัวใหม่น่าจะเป็น Fazbear กับสปริงล็อกมา สปริงบอนนี่ <laughs> ไทยเดา เนี่ยตกใจหุ่นแม่งพังหมดเลยใช่ไหมโอ้นี่ไงโหยทั้งแก๊งมาครบแก๊งนั่นเอง โอเคผมคิดว่า เราน่าจะรับมือแบบเดิมแค่มันเปลี่ยนตัวใหม่ถ้าให้เดานะ เรายังมีพัดลมเหมือนเดิมไฟนี่คืออะไรโอ้ย what the fuck Fast Stat Panel ฮะ อ๋อมันสามารถช็อตได้เหรอ เราสามารถเลือกที่ช็อตได้อ๋อ โอ้ fuck มันไม่ไอกระต่ายเมื่อกี้มันมาจากทางไหนวะ เฮ้ย หรือเปล่า ทำไมแวบๆ เสียงเลยวะ มาจากไหนอะ ช่องแอร์ วะ เกิดขึ้นคืออะไร มันจะมายังไงเสียงอะไรดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ฮะอ๋อ Critical Power Box Connection Error คืออะไรอะ เอ่อวะ what กูต้องทำอะไรอะ ฮะ เออวะ what what ผมไม่เข้าใจเลยผมนะ เมื่ออธิบายให้กูฟังเลยกูจะรู้ว่าต้องทำยังไง ใส่หน้ากากช่วยก็ได้ไหมน่าจะไม่ได้ อะไรอ่ะ เออ มันนิ่งจริงนะใส่หน้ากากไว้เนี่ย แม่งงงอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจแล้วมันก็ไม่คิดจะบอกผมเลยผมต้องทำยังไงมันเหมือนเดิมไหมอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้เพราะเมื่อกี้บอนนี่แม่งหายแล้วหายยาวเลยอ่ะไม่รู้หายไปไหน แล้วคือเราใส่หน้ากากแล้วก็ไม่ตายเหรอแทนที่ใส่หน้ากากจะถึงหกโมงเช้าเลยได้ไหม <laughs> โอ้ไดีเสียงแหละ เอรอดเหรอ เหมือนจะรอดนะ อ่ะอ๋อหมดลมตายใส่หน้ากากเยอะเกินดูว่าเออ ขาดหายใจตาย เออโดนจนได้นึกว่าจะเล่นง่ายได้ งงจริงครับผมนะแม่งเอ้ย มันจะโจมตี power supply คุณ ต่อสู้กลับตอนที่มันยังเป็นไปได้หมายความยังไงวะมันจะโจมตี power supply แล้วไอ้ power supply ที่ว่ามันคืออะไรต้องป้องกันที่ไหน what the fuck มันมีไอ้ระบบช็อตอยู่ ซึ่งนี่มาดูเลยกันเนี่ยระบบช็อตเนี่ยคือเราสามารถเลือกที่ที่เราจะช็อตได้ มันหมายความยังไงคือเราต้องเลือกช็อตในจุดที่มันมาอะไรเงี้ยแหละถ้าให้เดา ประเด็นก็คือ ช่องแอร์ไม่ต้องดูใช่ไหม ผมคิดว่าหลักๆก็คงต้องคอยจับตามองมันให้ดีคือผมไม่รู้ว่าบางทีมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ รู้แหละว่าต้องช็อตก็อยู่หน้านี้ไว้ตลอดกาลเลยก็ได้มั้ง เออเลือกว่าจะช็อตที่ไหน ประเด็นก็คือเนี่ยตรงเนี้ยตอนแรกมันมารวมกันเนี่ยยังพอว่าแต่ว่าสักพักบอนนี่จะหายไปแล้วมันหายไปไหนผมจะลองหาให้ดี โอ้ นี่ไงมันมาตรงนี้ผมนะเห็นแล้ว ไม่จะทำอะไร มันหายไปแล้ว มันเดินมาตรงนี้โอเคโอเค โอ้ เฮ้ย ไวจังวะ เราต้องป้องกันยังไงถ้ามันมาทางนั้นเนี่ย มันจะมาเร็ว seal it out before it lead you seal it out ปิดเหรอ ปิดปิดปิดด้วยอะไรอะ มันมาไวมากเลยโอเคผมนะผมรู้แล้วบอนนี่มันจะมาจากด้านขวาโอเคโอเค จะปิดยังไงต้องช็อตด้วยไฟฟ้าหรือไง ก็คือต้องไล่มันไปด้วยไฟฟ้าอะไรแบบนี้บันให้เดา seal it out นี่คือประตู มันมาจากตรงประตูนี้แล้วเข้ามาฆ่าเราได้เลย ก็ถ้ามันมาจากประตูนั้นเราจะปิดยังไงอะ เราจะป้องกันตัวยังไงเนี่ยถ้ามันมาจากมาตรงนี้ ไม่แน่ใจก็คงต้องช็อตมั้งถ้างั้นเราก็จะ รอช็อตตอนมาถึงกล้องแปดแล้วกันเดี๋ยวลองดูอ่ะเฟรดดี้หาย เอ่อ shit แม่งแยกกันมาว่ะ รอบนี้เฟรดดี้มาตรงนี้เราต้องช็อตไหม ไม่แน่ใจโอ้มาถึงนี่แล้ว โอเคมันมาด้านซ้ายผมช็อตเลยกันปุ๊บไปยังไง โดนอยู่ปะ ไม่เห็นช่วยเลย เออมันก็ยังยืนนิ่งของมันมันไม่สนใจที่กูช็อตไปเลยครับ เมื่อช็อตเสร็จแล้วมันจะชาร์จอยู่มันจะไม่สามารถชาร์จช็อตต่อได้ โอเคกลับมาแล้ว เออเออ อืม ทำไงล่ะครับถ้ามันมานี่โอ้ what the fuck มันยืนอยู่นะมันต้องทำอะไรอ่ะตูก็ช็อตแล้วในพื้นที่นั้นมันก็ไม่เห็นจะเกิดขึ้น อย่าให้มัน จำคุณได้ก็ต้องใส่หน้ากากใช่ไหมล่ะประเด็นก็คือ ต้องใส่ตอนไหนอ่ะ <laughs> เออวิธีรับมือมันเปลี่ยนไปด้วยเด้ผมว่ามันน่าจะไม่เหมือนเดิม ถ้ามันเหมือนเดิมพอว่านี่เหมือนวิธีการรับมือจะเปลี่ยนไปหมดเลยผมนะผมเลยงงเลยต้องทำไงบ้าง อืม เรามีระบบ control ช็อค หรือต้องช็อตก่อนที่มันจะมาอยู่ข้างห้องเรา นี่ไงมาที่กล้องห้าแล้วช็อตเลยได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่จะช่วยหา <laughs> แม่งก็มาอยู่กันตึมเลยเนี่ยฮะยิ่งช็อตแม่งยิ่งมา the fuck man ก็ถ้ามันอยู่ข้างเจ็ดกับแปดผมจะเอาหน้ากากใส่เลยก็แล้วกันเอางั้นไหมล่ะ ถ้างั้น control ช็อตไปทำหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองช็อตอ่าเดี๋ยวเช็คให้แน่ใจมันยังอยู่ป่ะอยู่นี่โอเคช็อตแม่งนี้ปุ๊บ ได้ไหม เนี่ยไม่เห็นจะมีผลหาเลยช็อตไปมันก็ยังยืนนิ่ง มันก็เดินมาอยู่ดีเนี่ย โอเคมันมาเรื่องกันผมใส่หน้ากากเลยกัน ใช่ไหม ไม่แน่ใจ เอ้า ก็โดนอยู่ดี มันวิ่งมาแบบไวมาก ต้องป้องกันตรงไหน หมายถึง ช่องแอร์ป่ะ Seal it out ไม่ได้หมายถึงปิดช่องแอร์ตรงกลางป่ะถ้ามันมาจากด้านขวาคือมันจะโผล่มาจากช่องแอร์ไง ได้ยินเสียงช่องแอร์อยู่ได้ยินเสียงมันตุ้ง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 อยู่มามามาช่องแอร์โอเคโอเค จะลองป้องกันดูตอนที่ บอนนี่มา ถ้างั้นเฟรดดี้นี่ไม่แน่ใจเฟรดดี้ก็น่าจะใส่หน้ากากแหละใช่ ถ้างั้นคำถามก็คือไอ้ช็อตเนี่ยแม่งทำตอนไหน <laughs> แค่นั้นแหละ โอเคเฟรดดี้อ้าว ถ้ามันพังแบบนี้กูจะดูยังไงวะเนี่ย เออรู้แหละว่ามันน่าจะอยู่ที่กล้องนี้แน่เลยแต่เราจะทำไงอะ เพราะว่า weekend อ๋อเราต้องช็อตป่ะ เออจังหวะนี้ต้องช็อตโอเคเข้าใจแล้ว เออถ้าเกิดว่ามันทำให้ภาพแบบนี้เราช็อต โอเคช็อตเอาไว้จัดการกล้องที่มันเป็น ข้อความอันนั้นโอเคโอเค และเมื่อเรากดสำเร็จรู้สึกมันก็จะกลับไปหมดเลยด้วยนะ โอเคโอเคโอเคผมเลยเข้าใจแล้วหลังจากที่ตายไปค่อนข้างจะเร็ว <laughs> ป้องกันช็อตได้นี่คือมันกลับไปหมดเลย แล้วผมก็คิดว่าพอมันมากล้องเจ็ดแล้วใส่หน้ากากแคมแปดแล้วก็ปิดช่องแอร์ มาดูว่าจะได้ผลไหมถ้ามันไม่ได้ผล ก็งงต่อไปถ้างั้นไม่รู้ทำไงเหมือนกัน สปริงบอนนี่มันนิ่งไปแล้วไอ้นี่ก็ยืนดูแต่ว่าเวลาก็เหมือนเดิมนะ หกโมงเช้าแล้วก็รอดนะผมเนี่ย แต่มันยืนนิ่งกันเลยมันจะมาก็ไม่มา มันบุกรีบมาอย่างไวแรกๆแล้วมันก็นิ่งอ๋ออ๋อก็จะบอกมันนิ่ง บอนนี่แม่งมาแล้วโอเคใครหายก็เป็นเฟรเดย์ มาทางนี้ครับผมเนี่ย เฟรเดย์เหมือนจะไม่ทำอะไรจนกระทั่ง ตอนมันมากล้องเจ็ด ถ้ามันมาพร้อมกันสองทางจะรับมือไงวะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหฮะโอเคครับ ได้อยู่ไหม ได้อยู่เออโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเคถ้ามันอยู่ตรงนั้นคือเราป้องกันเลย แต่ว่านี่มาโอเคปิ๊บปิ๊บปุ๊บ อืม เนาะ ปึ๊บติดแล้วมันก็จะวิ่งผ่านไปเลยเออนี่คือปิดเพื่อให้มันวิ่งผ่านไปเป็นอย่างนี้นี่เองมันวิ่งไปไหนวะเนี่ย มันวิ่งผ่านไปไหนวะเนี่ย ไปยังโอ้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 ช็อต เรียบร้อย ผมจะรอให้มันเห็นหน้าพวกแม่งก่อนแล้วเราค่อยเปิดประตูบอนนี่แม่งหายไปเลยมันอยู่ไหนมันอยู่ในช่องแอร์เหรอมันเข้าไปในช่องแอร์เหรอ เอ๊ะมันหายไปไหน อ๋อนี่มันมาแล้วโอเคกันเปิดได้ มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมนะเออมันมาจากด้านขวามันก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันหาเราไม่เจอ แล้วพอมันอยู่ฝั่งนั้นมันจะทำไงต่อ มันหายไปแล้วอ๋อมันกลับมาที่ตรงนี้โอเคโอเคโอเคผมเลยเข้าใจลำดับแล้ว โอเคโอเค ตอนแรกงงเลยตายเลยแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะ get แล้ว เฟรเดย์มาแล้วเตรียมรับมือก็รับมือเลยแล้วกันทึบ เมื่อมันอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ใส่หน้ากากเลยโอเค นอนสบายไหมเองไงอืม โอเคต่อไปก็บอลนี้ โอ้ มาตอนไหนวะไวเกินมาก เฮ้ย <laughs> กล่องตรงกลางบอนนี่มันชอบมาที่เผลอโอเคมันยังอยู่นี่เอ๊ะ มันหายอะมันไปไหน มันอยู่นี่เนี่ยคือทำไงอะถ้ามันเข้ามาอย่างเงี้ย เออมันเหลือแค่อย่างเดียวแล้วที่ผมเนี่ย มันเห็นคุณปล่อยมันผ่านไป หรือว่าเราต้องเอากล้องมันเห็นคุณปล่อยมันผ่านไป ก็มันไม่ผ่านอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นตอนที่ได้ยินเสียงตอนที่บอนนี่จะมาได้ยินเสียงห้ามปิดกล้องลงมาต้องให้มันผ่านไปอะไรแบบนี้เหรอ ถ้าปิดกล้องลงมาคือตายเลย หน้ากากใส่ไม่ได้ผมลองเช็คแล้ว เราก็คงต้องจับตาดูไอ้สองตัวนี้ให้ได้ตลอดผมเนี่ย ใครหายก็ ต้องรู้ตัว เสียงอะไร เนี่ยมันหายแบบนี้คือเราต้องนิ่งใช่ไหม เออมันผ่านจากขวาไปซ้ายจริงด้วยได้ยินเสียงแหละ ใช่ครับผมนะผมว่าเนี่ยแหละที่ผมตาย คือถ้ามันเดินผ่านไปมันเดินผ่านไปมันก็เดินผ่านไปเออมันแค่เดินผ่านไปจริง คือถ้ามันไม่เข้ามาทางช่องแอร์ก็ปล่อยมันเดินผ่านไปดื้อๆเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็โอเค ไม่ต้องรับมือเนาะถ้ามันอยู่ตรงนั้น โอเค เฟดแบร์มาแล้ว บอนนี่อยู่ตรงนั้นปล่อยแม่งอยู่ไปต้องช็อตต้องอะไรไหมคิดว่าไม่ต้อง จับตาดูสองตัวนี้ไว้ตลอดเวลาผมเนี่ย ถ้ามีอะไรขัดข้องต้องช็อตมันจะมีเสียงเตือนตอนนี้ไม่เสียงอะไรโอเคซ่าไปแล้ว บอนนี่ ไปทำอะไรตรงช่องแอร์ โอเคนี่มาแล้วโอเคเราก็จะรับมือ อาจจะปิดช่องแอร์ไว้ก่อนจะมารับมือเฟสแบร์ด้วยก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างนาน ไปไหนไรหน่อยนี่โอเค จับตาดูให้มันอยู่ใน สายตาเราตลอดเวลาผมเนี่ย ห้ามพลาด โอเค ตอนนี้มันก็มาตรงนี้แหละ นี่คือเสียงอะไรอ่ะไม่อันนี้คือเสียงมันทำลายเราโอเคเอานี่ช็อต อันนี้คือแฟตแบร์ไปทำลายโอเคได้แล้ว ต้องแยกให้ออกมันทำอะไรผมนะโอเค รอบนี้บอนนี่จะมา มันหายไปแล้วโอเคมันจะมาผมปิดรอเลยกัน พอรู้สึกมันจะเร็วส่วนใหญ่มันจะเร็วหรือเปล่า พลังงานเรานี่คือพลังงานตึก รถมันแกเนี่ย ปิดไว้ล่วงหน้านี่คือเสียมากมันจะมาก็มาสิครับ พลังงานจะหมดนะ โอเคมันไปแล้ว แฟตแบร์ตรงนี้โอเค รับมือแล้วก็เปิดเลยปะ ไม่งั้นพลังงานจะเสียเยอะมากเลยเนี่ย โอ้หายโอเคครับ เดี๋ยวพอเสร็จนี่แล้วค่อยไปเปิดก็ได้ เปิดได้ บอนนี่กลับมาโอเคพลังงานเท่าไหร่ เกินครึ่งอยู่ มันหายบอนนี่กลับมานี่เฟดแบร์ตัวนู้นโอเค เสียงอะไร มันแอบมาช็อตอะไรแล้วป่ะ นี่ไงจริงด้วยโอเค ปึ้ม เวลาเฟดแบร์มันจะมาเล่นงานอะไรเราด้วยระบบมันจะเป็นคำพูด แต่ว่าตัวสปริงบอนนี่นี่มันจะเป็นหน้าแม่งอยู่ตรงหน้าหน้าจอกล้อง ตีสามป่ะนี่ โอเค โอ้ เสียงอะไร ตุ้ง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 ไม่มันทำลายนี่มันทำลาย โอเคครับ รีบเสร็จอย่างไวแล้วกลับมาเลย เพราะระวังบอนนี่ผมเนี่ย ถ้าเราหมดจะเก็บแล้วจะไปช็อตไปเจอหน้าแม่งพอดีแพ้อีก มันจะไปตรงนู้นต่อ โอเค แฟตแบร์ล่ะ อยู่นี้ โอเค บอนนี่เวลามันมานี่มันจะไวมาก นั่นไงโคตรไวเลย เฮ้ยนี่ก็ไปเหมือนกันฮึบปิดรอ โอเค แฟตแบร์นี้ ไปแล้วปุ้ง โอเค แฟตแบร์มาท่านก็อืมทำเลย แล้วพอเราเสร็จแล้วก็เอาออกทั้งคู่ก็น่าจะทัน น่าจะได้อยู่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นี่ก็น่าจะหายแล้ว โอเค บอนนี่หาย น่าจะกลับมาที่กล้องหกถูกต้อง เฟดแบร์อยู่ตรงนู้นถูกต้อง เช็คพลังงานหน่อย พลังงานเหลือสามขีด กับตีสี่ ทันไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เปิดกล้องไม่เปิดพลังงานนะ โอ้ นี่ไง มาปะ อันนี้แหละคือมันเดินผ่านไปแม่งเดินผ่านไป อืม โอเค ผมแยกออกหมดแล้วผมนะ แหลมมาก มันจะเดินผ่านมันจะมาลงอยู่แถวนี้อ่าตรงนั้นแหละ เสียงอะไร เอาไม่มันทำลายนี่มันทำลาย โอเคปึ๊บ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 โอเค ยังตีสี่แล้วเนี่ย เช็คอีกที ตีสี่สามขีด ลองดู มันจะพอบอกเนี่ย <laughs> แต่ก็อย่างที่เห็นนะผมนะ ผมว่าผมคุมเชิงได้หมดแล้ว ผมเข้าใจหมดแล้ว มายังไงบอนนี่ อืม บอนนี่หาย มาแบบไหนจะมาในช่องแอร์ เนี่ยเป็นการโจมตีสุดท้าย ความพยายามสุดท้ายของแม่ง ปึ๊บ ปิดเลยแล้วกัน เพื่อความชัวร์ เพื่อมันจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้น โอเค ผมไปแล้ว พอปิดตรงนั้นอยู่ก็เลยค่อนข้างจะชิล บอนนี่ไม่มา พลังงานจะหมด บอนนี่ ชิบหายแล้วจะหมดก่อนไหมเนี่ย นั่นไงก็จะมาฮะ เปิดเลยได้ไหม เออ เปิดเลย มันต้องเปิดเลย พลังงานกูหมดฮะ ฟัก น่าจะได้แหละ เออนั่นไงพลังงานหมดแล้ว โอ้ ได้พอดี let's go ก็มันดีนะ <laughs> ไนท์หกเปลี่ยนรูปแบบใหม่ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่หมดผมนะ แต่ว่าก็มันใช้ได้ การดวลที่ต้องคอยจับตาแม่งสองตัวให้ได้ตลอดเวลา มีฉากจบเลยไหม Fazbear Entertainment Storage อ่าฮะ แล้วไงต่อ อืม ชื่อเกมเข้าใจ มีเพลงเมโลดี้ มีอะไรมากกว่านี้ไหม เลื่อนไปแล้ว อ๋อ มีแค่นี่เหรอ มีแค่เครดิต นึกว่าจะมีฉาก cutscene หรืออะไรต่อท้าย <laughs> โอเคผมนะนั่นคือทั้งหมดของแฟนเกม Fazbear Entertainment Storage ครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะรอจนกว่าเครดิตจะหมด ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาต่อท้ายคลิปก็แล้วกัน ถ้ามีอะไรก็เราก็เพ่นเลยแล้วกันนะ ก็ถือว่าสนุกดีผมนะ เกมนี้มันใช้ได้ ในเรื่องของกราฟิกหรืออะไรนี่เป็นหนึ่งในแฟนเกมหรูระดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะ การเล่นก็เลยที่เรียบง่ายผมนะ รับมือกัน แต่ก็ค่อนข้างแปลกใหม่ใช้ได้ โดยรวมแล้วค่อนข้างจะชอบผมนะ แฟนเกมนี้เออ แต่ก็โอเคผมนั่นคือการเล่นเกม Fazbear Entertainment Storage จบสมบูรณ์เรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่ตามซีรีส์นี้จนจบครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นแฟนเกมอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรต่อก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ request มา ถ้าผมสนใจผมจะไปลองเล่นดูสำหรับวันนี้ก็ and you thank for playing จบพอดี เดี๋ยวมีอะไรป่ะ ให้แน่ใจกัน โอเค ไม่เป็นไรได้สองดาวผมนะก็มี extra extra ก็คือพวกฉากทั้งหลาย jump scare จะว่าไปเรายังดูไม่หมดเลยมั้งเนี่ย เฟเด <laughs> เอ อา เอ พับเพจนี่มาแล้วก็ติดหน้าอะไรอย่างนี้เอ อ่าโอเคสำหรับคืนนี้ก็ไอ โอเคสำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night.